สำหรับหัวข้อที่ 6 นะคะ สมการสำหรับการเคลื่อนที่แนวตรง ตัวนี้ก็คือเป็นการรวมสมการที่เราได้เรียนมาแล้วทั้งการหาความเร็วอัตราเร็วหาความเร่งอัตราเร่งนะคะ ก็จะเอามารวมกันเป็นสมการการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะคะ ก็คือเอาตัวย่อยๆเนี่ยมารวมเป็นสมการรวมนะคะ ซึ่งตัวแปรหลักๆสำคัญนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะแล้วก็สามารถกำหนดตัวแปรได้นะคะ ก็จะมีเดี๋ยวจะให้เป็นตัวแปรนะคะ ที่เราใช้กันในสมการนะตัวแรกนะก็คือ s นะคะ อันนี้เนื่องจากเป็นการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะ การกระจัดกับระยะทางก็เลยใช้เป็นตัวเดียวกันนะคะ เราให้เป็นการกระจัด ซึ่งถ้าเป็นการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยก็คือการกระจัดกับระยะทางก็จะเท่ากันนะคะ การกระจัดหน่วยเป็นเมตรนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ v v ก็จะเป็นอัตราเร็วหรือว่าความเร็วนะคะทีนี้เราจะมีการแยกเป็นความเร็วต้นกับความเร็วปลาย ก็คือความเร็วต้นก็คือความเร็วเริ่มต้นของวัตถุในช่วงเวลาที่เราสนใจนะคะ แล้วก็ความเร็วปลายนะคะ ก็คือเป็นความเร็วสุดท้ายนะคะ ที่การเคลื่อนที่ได้หยุดลงนะ อันนี้ v เราให้เป็นความเร็วปลายนะ ความเร็วปลายก็หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อันที่ 3 เราจะให้ความเร็วต้นเราจะใช้เป็นตัว u นะคะ ปกติที่เราทำคำนวณในเรื่องของความเร็วอัตราเร็วเราจะให้เป็น v 1 v 2ใช่ไหม ทีนี้เราจะใช้เป็นตัว u นะคะ ตัว u ตัวนี้เราจะให้เป็นไม่ใช่เราเนาะ ก็คือเขากำหนดให้เป็นความเร็วต้น ความเร็วต้นก็คือหน่วยเหมือนกันนะคะ เมตรต่อวินาทีนะความเร็วต้นก็อย่างเช่นวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จาก 20 เมตร แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น 30 เมตร แบบนี้นะคะ อันนี้ความเร็วต้นก็คือ 20 หรือว่าวัตถุเริ่มเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง ถ้าตอนแรกมันหยุดนิ่ง แสดงว่าความเร็วเริ่มต้นเป็น0นะคะหรือรถจอดอยู่ที่ชานชาลาแบบนี้คือความเร็วต้นมันเป็น0เราก็ให้ u เท่ากับ0ได้เลยนะตัวแปรต่อมานะคะก็คือ a ก็คือความเร่งนั่นเอง ความเร่งก็เกิดจากอะไรคะ ก็คือ v ส่วน t นะคะ ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนแปลงใน 1 หน่วยเวลา ความเร่งมันหารวินาทีต่อก็จะเป็นหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ตัวแปรที่ 5 ก็คือตัว t t ก็คือ time เนาะ ก็คือเวลา เวลามีหน่วยเป็นวินาที ซึ่งถ้าโจทย์เขาให้มาเป็นนาทีเป็นชั่วโมง เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็น วินาทีนะคะ ตัวแปรทั้ง 5 ตัวตัวนี้นะคะจำเป็นเราจะต้องเข้าใจแล้วก็สามารถกำหนดตัวแปรจากโจทย์ได้นะ หัวข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้มันเป็นการหาการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยปริมาณต่างๆเนี่ยก็คือหาจากกราฟ ทีนี้มันจะเป็นจากโจทย์ปัญหา ซึ่งเราจะต้องกำหนดสมการ ก่อนกำหนดสมการเราต้องรู้ตัวแปรแล้วก็เลือกสมการที่มันเหมาะสมนะคะที่สามารถใช้ได้เนาะ ทีนี้สมการหลักๆนะคะ สมการหลักๆก็คือเนี่ยสมการที่ 1 ก็คือ v เท่ากับเดลต้า x ส่วน t ตัวนี้ถ้าแปลงมาก็จะเป็น v เท่ากับ s ส่วน t ถ้าเป็น ตัวแปรทั้ง 5 ตัวนะคะเดลต้า x นั่นก็คือ ระยะการกระจัดนั่นเองนะเป็นสมการที่ 1 เราให้ เนี่ยเป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 v เท่ากับ u บวก at สมการที่ 3 เดลต้า x ในนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัว s นะคะ s เท่ากับ u บวก v บวกกันก่อนนะแล้วค่อยหาร 2 ในวงเล็บนะคะแล้วค่อยมาคูณกับตัว t สมการที่ 4 ก็คือ เดลต้า x ก็คือเราใช้เป็น s เนาะ s เท่ากับ u บวก ut บวก102 at ยกกำลัง2ไอที่ห้อย x นั่นก็คือในแนวแกน x นะ อันที่ 5 ก็คือ v ยกกำลัง2เท่ากับ u ยกกำลัง2บวก 2as นะคะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้สมการโดยทั่วไปนะโดยรวมๆก็จะมีประมาณ 5 สมการนี้หรือว่าอาจจะมีเพิ่มเติมแต่ว่าก็คือดัดแปลงจากสมการนี้แหละนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูการกำหนดตัวแปรแล้วก็การเลือกใช้สมการ ที่เหมาะสมแล้วก็สามารถหาค่าปริมาณนั้นได้นะคะเดี๋ยวจะเลือกจากข้อที่มันง่ายๆก่อนเนาะ ดูข้อที่ 2 ในแบบฝึกหัดนะคะตัวเนี้ย ก่อนอื่นให้นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนสักรอบหนึ่งนะก็คือรถยนต์วิ่งเป็นเส้นตรงจากหยุดนิ่งนะคะ อ่านจบหนึ่งรอบก่อนนะแล้วค่อยกำหนดตัวแปรด้วยความเร่ง3เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเวลาผ่านไป10วินาที รถจักรยานคันนี้จะอยู่ห่างจากจุดเดิมกี่เมตรห่างจากจุดเดิมหมายความว่าตอนแรกอยู่ที่ จอดอยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งที่มันหยุดนิ่ง ทีนี้พอหยุดนิ่งแล้วมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอันเนี้ยความเร่งก็คือ a ความเร่ง3เมตรต่อวินาทียกกำลังสองเวลาผ่านไป10วินาทีเวลาก็คือ t รถยนต์คันนี้จะอยู่ห่างจากจุดเดิมกี่เมตรกี่เมตรบางทีเราไม่รู้ว่าเขาถามหาอะไรให้เราดูหน่วยของมัน ห่างจากจุดเดิมถ้าเราจะตอบเป็นห่างจากจุดเดิม1ชั่วโมงก็ไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหน่วยเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นห่างจากจุดเดิมก็คือนั่นคือเขาต้องการจะหาว่าระยะทางเนี่ยเป็นเท่าไหร่ตอนแรกอยู่ที่ตำแหน่ง A นะจากหยุดนิ่งพอแล้วมันก็จะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งค่าหนึ่งก็คือ a เท่ากับ 3 เมตรต่อวินาที เมื่อเวลาผ่านไปก็คือ 10 วิ มันก็อยู่ตำแหน่งใหม่ ถามว่าตำแหน่งใหม่ตรงเนี้ยมันห่างจากเดิม ห่างจากตำแหน่ง A เนี้ยกี่เมตร เพราะฉะนั้นตัวแปรที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งครูบอกว่าถ้าสมมุติว่าจากหยุดนิ่งแสดงว่าตอนแรกมันไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินไปไหน ความเร็วเริ่มต้นก็คือ0เนี่ยเราเริ่มสนใจตั้งแต่มันหยุดนิ่งเลยนะคะมีตัวแปร u a t s วิธีการเลือกสมการนะ4ตัวนี้ใน5ตัวแปรเนี่ยมันขาดตัวแปรอะไรมันจะไม่มี v ใช่ไหมคะ v ไม่มี v ไม่มี เพราะฉะนั้นเราไปเลือกสมการที่มันไม่มี v แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยจะต้องสนใจที่ตัวแปรที่เราอยากรู้ก็คือระยะทาง ระยะทางคือ s สมการนั้นจะต้องมี s เป็นหลัก แต่ว่าไม่ต้องมี v ใช่ไหมคะทีนี้ไปดูสมการ ตัวไหนไม่มี v นะเลือกดูนะคะตัวนี้มี ตัวไหนอันนี้มี แสดงว่าเราจะเลือกใช้สมการที่ 4 นะคะ ก็คือ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at ยกกำลัง2เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัว v นะ เพราะฉะนั้นเราใช้สมการ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at ยกกำลัง2โอเค ทีนี้เมื่อเรากำหนดตัวแปรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แทนค่านะคะ แทนค่าตัวแปรเข้าไปครูจะแทนค่าให้ดูเราต้องการหา s ใช่ไหมเราก็ติดค่าตัวแปร s ไว้ u ก็คือ0นะ t ก็คือ10ตามจริงพจน์นี้สามารถตัดได้เดี๋ยวแต่ว่าอธิบายช้าๆเนาะ1ส่วน2คูณ a a ก็คือ3 t ก็คือเวลาเวลาก็คือ10แต่ว่าสมการมันคือยกกำลัง2เราก็แทนค่าเข้าไป s เท่ากับอันเนี้ยพจน์นี้เป็น0เดี๋ยวทำทีละตัวนะ10ยกกำลัง2ก็คือ100เราก็ตัด2ตัดกับ100ได้50ใช่ไหมก็จะเหลือ3คูณ50ก็ได้150เมตร เพราะฉะนั้นที่เขาถามว่ารถจักรยานยนต์จะอยู่ห่างจากจุดเดิมกี่เมตรตอบรถจักรยานยนต์จะอยู่ห่างจากจุดเดิม กี่เมตรคะ 150 เมตร อันนี้คือตอบ สำหรับ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือการกำหนดตัวแปรนะคะ เราจะต้องรู้ว่าตัวแปรข้อความไหนคือตัวแปรอะไร ทีนี้พอกำหนดตัวแปรเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ดูว่าโจทย์ต้องการทราบอะไร แล้วเราไปเลือกสมการที่สำคัญสำคัญก็คือเราจะต้องมีตัวแปรที่เราต้องการอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ไปดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง ไม่กำหนดอะไรมาบ้าง ก็เลือกใช้สมการเนาะดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือข้อ 3 ตัวเนี้ย รถเคลื่อนที่ออกจากชานชาลา ชานชาลานะ ชานชาลาเมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาทีรถมีความเร็วเท่าใด ความเร็วของรถมีค่าเท่าใด ถ้ามีความเร่ง105 1.5 เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นเคลื่อนที่ออกจากชานชาลา ถ้าเคลื่อนที่ออกจากชานชาลา แสดงว่าเราสนใจตั้งแต่มันเริ่มเคลื่อนที่ออกไปนะคะ ก็คือ u ก็คือเป็น 0 แต่ถ้าโจทย์บอกว่าเคลื่อนที่ตอนแรกมีความเร็วค่าหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปอีกค่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนั้นนะก็คือความเร็วมันจะไม่เป็นศูนย์ แต่ถ้าออกจากชานชาลาเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งอะไรประมาณนี้เหมือนรถยังไม่ได้เคลื่อนที่นะคะ อันนี้ก็คือ u เป็นศูนย์ เวลาผ่านไปดูเวลาก็คือเป็น t นะ รถจะมีความเร็วเท่าใด v จะเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันมีความเร่งเท่ากับเท่านี้ เท่ากับ 1.5 เมตรต่อวินาที แสดงว่ามันมีตัวแปร u t v a v เนี่ยก็คือต้องการจะรู้ สมการนั้นจะต้องมี v เป็นหลัก แล้วก็ไปดูตัวแปร u t a นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีอะไรคะ s ไม่มี เราไปดูสมการที่มันไม่ต้องใช้ s นะตอนแรกเราอาจจะยังจำสมการไม่ได้นะคะ s อันนี้มี s มีนะคะ สมการที่ไม่มีคือสมการที่ 2 v เท่ากับ u บวก at เราจะเลือกเป็น v เท่ากับ u บวก at ต้องการหา v เราก็แทนค่าเข้าไป u เป็น 0 บวก a 1.5 t ก็คือ 10ก็จะเป็น 1.5 คูณ 10 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 15 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที รถไฟฟ้า มีขนาดความเร็ว 15 เมตรต่อวินาที อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองกำหนดตัวแปรให้ดูนะ ก็คือ ขนาดของความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที แสดงว่าตอนแรกมันมีความเร็วมาแล้วนะคะ เดินไปตามถนนวิ่งไปตามถนนนะ ถ้าคนขับเบรกคำว่าเบรกคือความเร็วมันช้าลงทำให้รถหยุด ด้วยความเร่งลบ4ทำไมต้องเป็นลบ4เพราะว่าความเร่งในการที่ทำให้ความเร็วมันลดลงตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าความหน่วง ซึ่งความหน่วงก็คือ ความเร่งที่ติดลบนั่นเองนะคะ เครื่องหมายลบหมายถึงว่าความเร็ว ปลายเนี่ยมันน้อยกว่าเดิมนะคะ ก็เลยแทนค่าเป็นลบ4นะทันแล้วก็ถามว่านานเท่าใดรถจึงหยุดคำว่านานเท่าใดคำว่านานเท่าใดเนี่ยก็คือบอกถามหาอะไรคะ เมื่อไหร่จะมานะแบบนี้ก็คือถามหาเวลาใช่ไหมก็คือถามหาทีเมื่อไหร่นะนานเท่าไหร่รถถึงจะหยุด แสดงว่าตอนแรกเนี่ยเขามีความเร็วมาก่อนแล้วคือ 20 เมตรต่อวินาที แสดงว่านี้คือความเร็วเริ่มต้น เขาไม่ได้สนใจตรงที่เริ่มออกจากชานชาลาหรือว่าเริ่มจากหยุดนิ่ง เขาสนใจตรงที่มันมีความเร็วไปแล้ว 20 เมตรต่อวินาที อ่ะขับไปแล้วนะคะ ทีนี้คนเบรกรถทำให้รถหยุด แล้วก็ถามว่านานเท่าไหร่รถถึงจะหยุด แสดงว่าขับมาด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที อยากให้รถหยุด แสดงว่าเขาต้องการให้ได้ v ปลายเป็น0ถ้ารถหยุดก็คือความเร็วไม่มีใช่ไหมคะ อันนี้คือความเร็วปลายเป็น0แล้วก็มีความเร่งเป็นลบ4เวลาเราไปแทนค่าเราก็ต้องติดลบไปด้วยนะคะสำหรับความเร่งนะ ตัวแปรก็จะมี v a u t ตัวนี้ ไม่มีอะไรคะ ไม่มี s นะ นี่ แสดงว่าเราไม่ใช้สมการที่มันมี s สมการอันนี้มี s ไม่เอานะคะ ไม่เอา s เพราะฉะนั้นก็จะเป็น v เท่ากับ u บวก at เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น v เท่ากับ u บวก at ความเร็วปลายเราอยากให้รถหยุดแสดงว่าอยากให้มีความเร็วปลายเป็น0แต่ว่าความเร็วเริ่มต้นก็คือ 20 บวกกับ a a คือลบ4เวลา เขาถามหาเวลาก็ติดตัวแปรไว้ ทีนี้ย้ายสมการนะคะ ให้เราย้ายตัวที่อยู่นอกก่อนนะคะ ย้ายตัวที่อยู่ไกลจากตัวแปรออกก่อน 20 ย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นลบ 20 ฝั่งนี้ก็เป็นลบ 4t นะคะ ย้ายมา เพราะฉะนั้น t ก็คือ ลบ 20 ลบ 4 คูณอยู่ย้ายมาหาร เวลาเราย้ายข้ามฝั่งของสมการนี้เอาเครื่องหมายที่ติดมันอยู่มานะ ก็ เป็น 5 วินาที เพราะฉะนั้นนานเท่าไหร่ถึงรถจะหยุดตอบ 5 วินาทีรถถึงหยุดนะคะ รถจึงหยุดนะ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดตัวแปรนะคะ แล้วก็เลือกสมการที่มันถูกสำหรับความเร็วลดลงเนี่ย ความเร่งมันก็จะติดลบ เราเรียกว่าความหน่วงนะ ก็คือลองไปเลือกใช้สมการดูนะคะ อันดับแรกคือสมการต้องจำได้ กำหนดตัวแปรให้ถูก ถ้ายังงงกับตัวแปรให้เราดูหน่วยของมันด้านหลังว่ามันเป็นหน่วยของอะไรนะคะ ส่วนข้ออื่นๆก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ก็ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการรวมสมการของการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะ